แนวคันดินค่อยๆทรุดตัวลงนะครับตามรอยรั่วของบ่อแล้วก็มีน้ำสีขุ่นทะลักออกมาข้างนอกครับนี่เป็นภาพที่ชาวบ้านหนองพะวาอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองบันทึกเอาไว้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับจุดเกิดเหตุเป็นบ่อน้ำบ่อที่สองจากทั้งหมดหกบ่อของบริษัทวินโพรเสสจำกัดที่เคยเกิดการรั่วซึมแล้วก็ได้รับการซ่อมแซมอุดรอยรั่วมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาครับ ชาวบ้านบอกว่าครั้งก่อนน้ำมีสีน้ำตาลเข้มแล้วก็มีกลิ่นฉุนมากกว่านี้เจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดระยองและหน่วยงานท้องถิ่นได้นำรถแบ็คโฮเข้ามาอุดรอยรั่วอีกครั้งนะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบให้กับชาวบ้าน สำหรับบริษัทวินโพรเสสจำกัดเคยประกอบกิจการอัดกระดาษเหล็กพลาสติกหล่อหลอมโลหะปัจจุบันหยุดประกอบกิจการไปแล้วครับแต่ข้อมูลจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมพบว่าช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วภายในโรงงานยังคงมีเศษฝุ่นเหล็กและตะกัน สี่พัน ตันของเหลวและกากตะกอนในบ่อคอนกรีตอีก แปดร้อย ตัน มีของเสียเป็นเคมีวัตถุประเภทของเหลวไม่ทราบชนิดบรรจุอยู่ภายในชนะ ภาชนะปนเปื้อนถังขนาด สองร้อย ลิตรมีถังขนาด หนึ่งพัน ลิตรน้ำในบ่อดินและพื้นที่ปนเปื้อน หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันทั้งนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดระยองเคยมีคำพิพากษาครับให้ตัวแทนบริษัทในฐานะจำเลยประสานกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดระยองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขนย้ายและกำจัดวัตถุอันตรายภายในโรงงาน